จ้า พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับยายแสงนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักสุผู้สุคนของยายแสงนะคะ คิดฮอดเหมือนเดิมค่ะ มีแต่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารัก เห็นเขาอ่านคอมเมนต์แต่ละครั้งที่แฟนคลับ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาให้ยายแสง อ่า อุ้ย ดีใจแฮงค่ะ ดีใจแฮงสุผู้สุคนที่คอมเมนต์เข้ามาแบบเฮ็ดให้ยายแสงปลาบปลื้มนะ มีหยังก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักของยายแสงสุผู้สุคนฟังนะจ๊ะ อืม มันเป็นสิ่งที่มันก็มี มันก็ถือเจอ มีแต่ผู้ที่หวังดีกับเฮานี่ มันก็มีความสดชื่น ส- สบายใจเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ผู้ที่บ่หวังดีก็ช่างเพิ่น เฮาก็ปล่อยเพิ่น เพราะว่าผู้ที่หวังดีกับเฮานี่ คอมเมนต์เข้ามาให้เฮานี่หลายมาก ที่ดีกับเฮา ที่ เอ่อ สนับสนุนเฮานี่หลายมากๆ ก็ดีใจแล้วค่ะ เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าฮอดเนาะค่ะ เอ่อ เรื่องราวของเกี่ยวกับบอสนกพงศกร น้องอ๊ะอาย พ่อจ๋ากับลูกจ๋าค่ะ เนี่ย คือยายแสงก็เห็นคลิป อ่า บอสนกเพิ่นโพสต์แล้วเนาะค่ะ เห็นเพิ่นโพสต์เรื่องราวที่ออกมาอธิบายเรื่องราวที่ว่า อ่า เป็นหยังเพิ่นถึงสอนลูก อ่า บนเวทีต่อหน้า เอ่อ แฟนคลับ เอฟ ซี มันเป็นสาเหตุอีหยังจั่งซี้นะ ก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคู่หลายคนนี่ ฟังคลิปนี้ของบอสนก ฟังให้มันจบว่ามันว่ามันเป็นสาเหตุแบบใด อิหยังแบบใด บอสนกถึงได้ขึ้น ถึงได้ อ่า สอนลูกหน้าเวที สอนลูกต่อหน้า อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี ให้ได้รู้ ให้ได้ฟังนำกัน มันมี มันมีที่ไป แล้วมันก็มีที่มาเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ในเหตุการณ์หลายๆอย่าง คือจำเป็นบางครั้งคนเรามันก็ต้องจำเป็นว่าต้องสอนให้พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนได้ฟัง ผู้เพิ่นหวังดีก็มี ผู้เพิ่นหวังบ่ดีก็มี ก็จะได้รู้นะคะเนาะ เพราะว่าช่วงที่ระยะหนึ่งที่ช่วงน้อง อ่า ไอ้ขึ้นเวทีแล้วก็ทำการแสดงในช่วงที่ว่าปิดฤดูกาล ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานาหลายๆอย่างสารพัดอย่าง มันก็เกิดเป็นประเด็นดราม่า เกิดเป็นปัญหา แล้วพอเพิ่นมาสอนลูกให้สื่อได้เห็นได้รู้ ก็กลายว่ามันเป็นประเด็นดราม่าไปอีกนี่ ซึ่งเพิ่นก็อยากสิเว้าและอยากจะชี้แจงให้ฟังว่ามันเป็นมาสาเหตุจั่งใด หยังแบบใด แล้วก็อยากให้ยายแสงก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ฟังจากปากบอสนกให้มันจบเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มันมีเหตุผลในตัวของมันเนาะ ข้อยก็เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนหลายคนก็คงจะเข้าใจนะ เอามาฟังเด้อค่ะ อยากให้ทุกคนได้ฟังนำกัน ได้เห็นนำกัน ได้รู้นำกัน ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น มันเกิดเป็นแบบใด อีหล่านี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับพ่อจ๋าแต่สำหรับบอสนก เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในคณะเสียงวิหกสำหรับอ่าอีหล่าน้อยอาอายสกุณาพรเนาะบอสนกเพิ่นก็ได้เว้าแบบนี้อ่าอีหล่าคือทุกอย่างของพ่อจ๋าและเป็นคำสอนที่ดีของทุกคนที่เป็นพ่อมันออกมาจากใจรักพ่อจ๋าและองค์กรเสียงวิหกทุกทุกคนที่เพิ่นเข้าใจเนาะเพิ่นก็บอกว่ารักองค์กรเสียงวิหกรักหมอลำคณะเสียงวิหกคือคำสอนทุกคำสอนมันจะมีเหตุผลของมันในตัวเนาะทุกบางครั้งถ้าบ่เว้าเลยอ่ามันจะเหตุเป็นเหตุการณ์ที่บานปลายบางคนก็คอมเมนต์มาดีคนคอมเมนต์มาไปแบบโอ้โหเฮ็ดให้เด็กเสียคนก็มีนะคะอ่าฟังจากปากเอามาฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็ฟังให้จบด้วยนะคะว่าบอสนกเกิดจากสาเหตุอะไรบอสนกถึงมาพูดอ่าถึงมาสอนลูกบนเวทีต่อหน้าสื่อต่อหน้าแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเอาฟังนะคะ
มื้อนี้หน้าตาก็สิบ่ค่อยสดใสปานใดเพราะว่านอนบ่อิ่มนะครับผมมื้อนี้พ่อจ๋าก็สิมาฝากนะครับ ฝากถึงอ่าพี่น้องชาวเน็ตหลายๆคนนะครับ ที่ไปร่วมคอมเมนต์นะครับในคลิปนะครับ วันปิดฤดูกาลวันที่อ่าอีหลาน้อยมื้อที่อีหลาน้อยงอแงนะครับ ผม ผมอยากบอกว่า <coughs> สาเหตุที่พ่อจ๋าได้ตำหนิอีหลาต่อหน้าชาวเน็ตต่อไลฟ์สดนะครับถามว่าคิดก่อนบ่คิดคิดดีแล้วครับ คิดดีมากนะครับ เพราะว่าผมนี่ผ่านโลกโซเชียลมาทุกรูปแบบแล้วบ่ว่าสิเป็นนะครับ ตอนที่ตกลงต่ำสุดนะครับ ตอนที่ขึ้นสูงสุดในชีวิตหรือว่าตอนที่อ่าถืกชมถืกย่อง แล้วก็ตอนที่ถืกด่าทัวร์ลง ผมเจอมาทุกรูปแบบแล้วแล้วครับ ผมก็รู้ความว่ากลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์หรือว่านิสัยของคนเล่นโซเชียลนี่เป็นแบบใด ผมจึงตัดสินใจได้เว้าไปในมื้อนั้น ถ้าเกิดว่าผมบ่เว้านะครับ ถ้าเกิดว่าผมบ่เว้า หรือผมบ่จับไมค์มาเว้าให้ลูกต่อหน้าหมู่เจ้า รู้บ่ว่าคลิปนี้นี่สิถูกเอาไปตัดลง TikTok ทำให้สังคม TikTok สังคมชาวเน็ตบ่รู้เรื่องรู้ราวมาคอมเมนต์แล้วก็บ่ผมเชื่อเลยว่าคนเห็นใจลูกข่อยนี่หน่อยหันหันปล่อยคลิปนั้นไปเลยนะคลิปที่ผมบ่ได้ด่านะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าผมบ่ด่าลูกนะร้องไห้ทำไมไม่พร้อมขึ้นเวทีทำไม งอแง เริ่มแล้วไม่มีเลือกศิลปินอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องมีผมบอกเลย มันต้องมี นะครับเพราะมันมีคนที่ไม่ชอบลูกผมอยู่แล้วมีคนหักแต่ต้องมีคนสร้างมันก็เรื่องธรรมดานั่นแหละแต่มันต้องมีอยู่แล้วแต่ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปเว้าเพื่ออย่างครับผมคิดว่า ทุกคนต้องโฟกัสมาที่ตัวผมผู้เป็นพ่อคนที่โฟกัสที่อีหลาหน่อยลง เอาไปมากคนก็สิไปเข้าใจลูกข่อยคือตอนนี้แหละนะครับพี่น้องก็เริ่มกลับไปเข้าใจลูกว่าเอ๊สงสารอีหลาแท้พ่อจ๋าคือด่าคักแท้พ่อจ๋าคือเว้าให้ลูกให้คือใส่อารมณ์ใส่ลูกคักแท้ผมบอกเลยครับว่า นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจอยู่แล้วนะครับอย่างหน่อยมุดเจ้าด่าผมผมแข็งแรงก็ลูก นะครับผมปกป้องลูกได้นะครับ อันนี้คือความคิดของผมนะครับที่ผมตัดสินใจสอนลูกต่อหน้าสังคมแล้วสังคมก็เลยบอกว่า สังคมเลยบอกผมว่าทำไมไม่สอนลูกอยู่หลังบ้านมาสอนต่อหน้าไลฟ์สดทำไมไม่กลัวลูกอายเหรอ อย่างอื่นน่าอายกว่านี้ อย่างอื่นน่าอายกว่านี้สิ่งผิดพลาดน่าอายกว่านี้ สิ่งผิดพลาดน่าอายกว่านี้สิ่งไร้สาระน่าอายกว่านี้ การสอนคนได้เป็นคนดีนะไม่มีอย่างน่าอายแล้วครับ และที่สำคัญผมสอนต่อหน้ามุเจ้านี่ มุเจ้ากลับมาว่าให้ข่อยว่า บ่เหมาะสม บ่เหมาะสมเฮ็ดบ่เหมาะสม แล้วมือนึงผมสอนหลังบ้านมานี่ ผมสอนลูกผมหลังบ้านโดยที่พี่น้องบ่เคยเห็นเลยว่านกพงศกรสอนลูกจังไดแล้ววันหนึ่งเขาเฮ็ดผิด เขาทำผิดพลาดขึ้นมา เป็นจังได บักนกมึงคือมาสอนลูกมึง มึงเคยสอนลูกมึงว่านี่ว่าอย่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ นี่แหละครับ นี่แหละเขาเอื้นว่า คนเอ้ยคนหัวม้นกินเข่าไผนอดเจ้าจักเอื้นซื้อว่าคนหน้ากับเป็นสีม้นม้นหูดังซอบอสมองคนละการสมองคนละรูปแบบความคิดก็ยิ่งต่างกันไปแต่ที่มาอัดคลิปบอกมื้อนี้บ่อยากมาว่าหรือมาด่าไผแต่อยากมาบอกรายละเอียดซื่อว่าการที่เป็นศิลปินได้นะครับต้องยอมรับข้อผิดพลาดตัวเองให้ได้ ยอมรับคำติชมยอมรับคำด่าได้โดยเฉพาะ คำด่าของผู้มีพระคุณหรือว่าคำด่าของพ่อของแม่นะครับพ่อแม่ผมนี่ ก็ให้ผมมือกันครับอยุ่เฮียนทึ่งให้ทึ่งด่านะครับแล้วกับผมเฮ็ดผิดต่อหน้าคนพ่อกับแม่ผมก็ด่าผมต่อหน้าคน เพื่อให้ผมได้ปรับปรุงตัวนะครับมิฉะนั้นฝากคนที่ไปคอมเมนต์ว่า บ่เหมาะสมเนี่ยไปบอก ไปบอกลูกบอกเต้าไปสอนลูกสอนเต้าในเด้อครับสอนลูกสอนหลานเจ้าของอย่าสอนแต่อยู่หลังบ้าน สอนอยู่หน้าบ้านนำถ้าเทียมันไปหาดาคนไปหาสีหนาดาผู้หลักผู้ใหญ่กับว่าแม่นว่าเสียไปสอนอยู่บ้านไปสอนอยู่ยันยี่หลามึงอย่าเฮ็ดจังซี่เด้อเด้อหล่าเด้อเสียพ่อเด้อลูกหลาเสียแม่เจ้าสิไปเว้าจังสันอยู่บ่ ผมแนะนำครับซี้หน้าด่าลูกเจ้าต่อมาหันเลย เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้รู้สึกว่า เออ เจ้าสอนลูกสอนหลานเจ้าได้ เจ้าบ่ได้โอ้บ่ได้เอาใจตะลูกตะเต้านะครับ นี่แหละ เรื่องนี้ก็คือกันนะครับ ผมสำหรับพี่น้องอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับคนที่จะฝึกคนผู้หนึ่งให้แข็งแกร่งได้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าซีเรียสมากๆนะครับ ผมก็เชื่อว่าลูกผมก็สิบ่
นั่นล่ะ นี่เนาะ ก็ได้ยินแล้วเนาะ คลิปเต็มๆของพ่อนกพงศกร ว่าเป็นจั่งใดหยังจั่งใดถึงได้สอนลูกแบบนี้ นี่ล่ะ ทุกคนก็คงเข้าใจ ถ้าเราว่าต่อหน้าประชาชนนี่ถูกต้องต่อหน้าคนอื่น เหมือนกับเราบ่ได้เข้าข้างลูก ความคิดนี่สุดยอดสำหรับพ่อนกพงศกร เพิ่นคิดถูกทุกข้อนี่ล่ะ ผู้บ่หวังดีก็มี ผู้หวังดีก็มี นี่เป็นความคิดอันเลิศเด้อค่ะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ